เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำจะออกแบบสไตล์มินิมอลก็คือจะเรียบง่าย ห้องนี้จะออกแบบโดยลูกชายคนเล็กนะคะ เขาจะเป็นคนเลือกทุกอย่างนะคะ ที่ว่าจะเอามา เป็นส่วนประกอบเป็นอะไรอะโทนสี เอ่อ เอ่ออ่างล้างหน้ากระจกที่วางอะไรพวกนี้ลูกชายคนเล็กจะเป็นคนเลือกทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะใช้ช่างในท้องถิ่นนะคะ ตรงนู้นจะเป็นอ่างอาบน้ำ เข้าไปข้างในนั้นจะเป็นอ่างอาบน้ำนะคะ แล้วก็ ส่วนนี้จะเป็นออกแบบไว้เป็นส่วนแห้ง แต่ว่าตอนนี้เพิ่งขัดนะคะ ก็จะเปียกไปหมด ก็ใช้ กระจกบานใหญ่ๆแบบนี้ เพราะว่า ส่วนตัวชอบ